เครื่องโม่น้ำแข็งสแตนเลสหนึ่งกั๊กมอเตอร์สองแรงฟันเดี่ยวนะครับ ตัวนี้จะส่งถึงคุณสุวโรจน์อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ คราวที่แล้วคุณสุวโรจน์เอาสองมือไปนะครับ ตอนนี้อัปเกรดขึ้นมาเป็นหนึ่งกั๊กสองแรงนะครับ ที่จะต้องดูแลพิเศษเหมือนเดิมก็คืออัดจระบีนะครับ ถอดออกมานะครับ แล้วก็จระบีป้ายมีสองข้างนะครับ ซ้ายขวา อ้าวดูฟันด้านในเป็นฟันเดียว ฟันเดียวคือฟันด้านหน้าด้านเดียว เน้นหยาบนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวปรับระดับนะครับ หยาบมากน้อยนะครับ มอเตอร์ สองแรงนะมอเตอร์สองแรง มอเตอร์สองแรงสายพานคู่นะครับ มอเตอร์สองแรง ระบบสายพานคู่เราจะมา test ตัว มอเตอร์กันนะครับ อันนี้เครื่องใช้งานปกติวิ่งปกตินะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนี้จะส่งให้เลยครับผมขอบคุณครับ